บาย ไม่ใช่ไม่รู้ชื่อ เออเนาะ
สองสอง
ชี
อะไรคะ
ส้มค่ะนางคำ
โจมเหมือนกัน
ส้มใหญ่ๆนำๆค่ะเนี่ยส้มค่ะป้าป้าเนี่ยใจ say thank you
คิว
เนี่ย <laughs> ที่เรามานอนนะคะ จะเป็นตรงนี้เตียนเขามานอนค่ะเนาะเป็นเฮิรนแก่อ่องเขาเนี่ยค่ะเฮิรนแก่อ่องเฮิรนใจสอนเขาเฮิรนนางคำเขา โอเค มานอนตั้งสามคืนเลยนะคะ มานอนเป็นตาหลายคืนหันยินซ้อมเตะค่ะ เป็นขิงธรรมชาติเนี่ย
ยายาก่อนชิด
ยายากอมซิดเออส้มค่ะส้มเตเตค่ะลายยาวค่ะนำเหนียวเนาะค่ะ ก่อนกลับนะคะ เจ้าของบ้าน ของฝากเยอะมาก ถั่วลิสงขิง โอ้ย เกรงใจมากเลยนั่นหนาเป็ดใสไลลินเกซี่มือแหมันน่ะ
ลินไล่ค่ะ
<laughs> อ๋อลินไล่คาเต้ค่ะเนาะใจอ๋อลินไล่คาลืมลืม <laughs> ไล่ลินไล่คามือเอามือร้อนน้ำลันเดี๋ยวไปนั่งไล่คาเขามือเหลเขา
มันไป ถึงขิงข้างใหญ่ไหนบ่หมอกเดือน มันจะทำหมอกได้หนัก
อ๋อเขาเขาว่าเย้าแค่หนานั่งคำคำทอมนั่งคำคำทอมของฝากนำไปไซห้ามไรหังมาฝากตาหลีอายเร็วๆฮะ
ต้องขับรถนอก
อืมของฝากเจ้าไหนเนี่ยมีกาขันแทนในเวงอ่ะในเวงดำหาอะไร
เอาเอามือไว้ทาตีโฟมโกยโฟมต้นไม้ที่ในอะไรฮะ
อ๋อค่ะ
ก็มือตักเหลี่ยมแต้มตา
อ๋ออ๋อ
เอาไม่ถูกไว้อะไรเนาะ
แซ่บ
พยายาม
ถูกไว้นั่น
ดีว่าเข้าขี่ได้มันกินอะไรเฮีย
<laughs> แค่อันนี้ก็ก่อนนำเนี่ยนะคะตอนตาเขาจะนำนำเพราะอันหนา
พูดเอียง
บ่เมื่อเหลียวได้ห่ำมีเสนไหนลง <laughs> บ่เมื่อเหลียวได้ห่ำมีเสนไหนลงซ้ำค่ะ เมื่อนั่งคำ
ที่ตัวของมอกเจ็ดแปดหมื่น
มาเสียงยุ่มมันน่ะเสียงยุ่ม
เสียงยุ่ม
เสียงยุ่ม
ชี
หนึ่งสองสาม
ชี ในที่สุดก็ถึงวันที่เราจะกลับบ้านแล้วไล่ค่ะ เหมือนมาอยู่ตั้งสี่วันรู้สึกว่าเหมือนผ่านไปแป๊บเดียวเอง ยังอยากอยู่ต่ออีกเลย <laughs> เอาไว้คราวหน้าคราวหน้า ค่อยกลับมาเที่ยวใหม่นะคะ อ๋อค่ะมาอยู่ไร่คาสี่วันเมื่อเหลียวก็เตไลเมื่อขึ้นเอาในค่ะว่าข้าวยามเหมือนเสิงแก้บอ่อนแก้ดำไปไข่เมื่อกันฮันดีแลก็หังลีได้ค่ะเว้งไร่คาในหังลีน่ะ
เอาชื่อไอ้น้องมา
อ๋อค่ะ
เสียน้องแล้วมาว่ะ
ซื้อหังค่ะ
ชื่อไอ้น้อง
หันค่ะหลงไม่สูงค่าไหนล่ะ
สังกัด
สวัสดีค่ะ
เออ这个
อ่ะ
คนละดีๆลูก
อันเฮาค่ะมาหรือไว้แต่ก็จะเป็นตีวันกุ้งตีในค่ะวันกุ้งตีในลูกตีวันมาตีเว้งไล่ค่ะในเดใจข้าวยามหมอกสิบมินิค่ะ ที่เรามาพักนะคะก็จะเป็นบ้านกุ้งตี้จากบ้านกุ้งตี้มาถึงในเมืองไล่คานะคะจะใช้เวลาสิบนาทีค่ะที่นั่นไม่ค่อยมีสัญญาณมือถือก็เลย ไม่ค่อยได้ดูเลยมือถือตั้งแต่มานะคะถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเดียวเลยค่ะมาเหลือเป็นข้าวยำหนึ่งโมงไป น้ำหวานอ่อนมากินอาเกียวนี่ค่ะวันนี้เรียกวันนะ น้ำหวานบอกว่าจะพาเรามาทาน ของอร่อยในไร่คาอีกแห่งหนึ่ง จะเป็นอาจอ อาจอหรืออะไรไหมฮะ ไว้นั้นน่ะ อ๋อน้ำหวานบอกว่าเคยมาทานตั้งแต่ตอนเด็กติดใจจนถึงทุกวันนี้เวลามาทีไรคือต้องมาที่นี่ตลอดค่ะ โอเคมาดูกันจะเป็นอย่างไร น่าอร่อยกลิ่นหอมมาจากทางด้านในเลย หอมหอม
เก็บน้ำไข่
ว้าว ทางป้องก็เป็นก็มานำอาจอในวันนี้ โอ้น้ำส้มเขาก็เรียกหวานไปใส่ ว้าว
แกก่อนเลยอ่ะ
น่าอร่อยมากๆ โอเค อันนี้จะเป็นแบบแหนมไทยใหญ่นะคะนี่ก็จะเป็นเนื้อส้มค่ะ มาเลยกินซ้ำเฮา พี่เขาก็จะทอดสดๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งทอดทั้งอันนี้ ทั้งขายบางทีมีคนมารอคิวแบบว่ายาวมาก
เออเนี่ย มาซ้ำกันนะลงเมืองไทย
นี่
เขาอยู่น้ำลัง
อันนี้ทำจากเต้าหู้ เต้าหู้แบบอันนี้จะอร่อยมาก
เมืองได้ ลูกไม่นั่งเขา อ๋อ ผมเรื่องเนี่ย
เมืองไทยหิมลาวน่ะนะกะกะมานะ
จะ เศร้าปีปลาย
มาถึงลง
หวาน
อะไร
เข้าปีปลายอ่ะสุกันเนี่ย
เศร้าสี่ปีอ่ะเศร้าสี่ปีอ่ะ
อืม
ตั้งให้หายกะเงินนะ
เต้าหู้แบบอร่อยมาก
ปันแปดปี
นุ่มกรอบนอกนุ่ม
แบบเดียวเนี่ย
ยาวอ่ะ
ใน
เอามาเมื่อเอาเสียงหนังยัง
อืมหวานเปลี่ยนใจ หวานแก่เนาะ
มันอ่ะ
เออ
วันนะคะ
ก็เข้ามาต่างว่าเขาได้มากินแทน
จ้องต่อแม่ของจะจ้องนั่นน่ะ
อืม กันมันอันให้เสียง
แกดังนั่งหวาน
ตอนนี้กินนั่นกันอ่ะ
มีว่ามันกังไปแล้ว
เรื่องนี้นิ่มเนาะ
เข้าไปเอาไปเดี๋ยว เออ หวานเจ้าน้องเฮียเรียกค่ะน้อง <laughs> มาแบบยำกินนั่นนะ
เขาเขายามมากเท่านะ
ยำกินค่ะน้อง
ใครกินเอเซ่เซ่ ใครเรียกว่ากันนะ
ไอเกี่ยวไอเกี่ยวแน่ยำนี่นะเนาะ ซ้ำใจแต่ค่ะต่างปอจังมาปันแห้งแทงค่ะ
เอาแต่กันน่ะเสลายนามบ่อยู่ดี
<laughs>
กินวันนะ กินวัน
มันชวนเอาอ่ะ
เมื่อยาวค่ะ มัน เจ้ามาเจ้าใหญ่ๆน้ำน้ำรวยแล้วรวยอีกเฮงเฮงรวยรวย เริ่มสมัยใหม่ใช่ไหม <laughs> เจ้ามาน่ะ
ไปมาเหลเฮาแทงหน้า
โอเคแน่นอน
ก็ต่างปอกมาเฮาได้เมื่อเหลน้ำลัน
เออเอออย่าลืมนะ เดี๋ยวเมื่อกินทั้งน้ำลัน
เฮาได้เมื่อกินสาขม
โอเค
สาขมน้ำลัน
มากกว่า
มากกะ
เออ น้ำลัน
เฮาเฮาหันสุดต่างลงอะเฮาว่าพอเฮาเมื่อแล้วเฮาได้ให้ป้าเฮาก็กินนั่งกินวัน
แน่นอนถ้าเดี๋ยวกะกินตั้งกิน สาขม สาขมแกอะ <laughs> อะไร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 มามา
อืมกินปุ้มเมียวอะ อันที่อยู่น้ำลันน่ะ
ห้องแกอ่องเขามา
เออเฮาตึกบางมาไกลเฮาว่าพอเฮามือ
อืม
พอมาทางปองเฮาไปมือเอากามือจำกันนะ
เออเออเออ โอเค บายบาย
บ๊ายบาย
มาแวะกินไอเกี่ยวแฮไอเกี่ยวเว้งไล่คาหาเนาะตีในหวานว่าหวาน น้ำหวานอ่อนมากิน อาจ่อที่นี่อ่าที่เรามาทานเมื่อกี้นะคะอร่อยแบบสุดๆไปเลยจนเราต้องห่อกลับบ้าน พี่แสงชอบมาก งั้นไปไหนต่อ ไปซื้อยาซื้ออะไร ที่ในซ้ำเป็นร้านไปยิงคำเขาไรแว่ยาวคาไปยิงคำต่างปักสั่งมาเลยแทงค่ะเมื่อในฮีฮิมเน็ตๆนะคะ ก่อนกลับนะคะเราก็จะแวะซื้อยากันก่อนนะคะเพราะว่าที่น้ำลันจะแพงกว่าที่นี่ค่ะโอเคค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกท่านคลิปหน้ากลับบ้านกันนะคะเอาค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไม่สงค่ะ